เก็บเห็ดพี่น้องเลยจวดๆนี่ในรอบสองเดือนบริกาเก็บเห็ดนี่มันออกนี่พี่น้องเลยนี่คือเกาเจ้านี่ทีมงานเฮาทีมงานเก็บเห็ดคนนี่คนพี่น้องเห็ดปวกเห็ดบวกอย่าปลักอย่าปลักคนสิมาคนสิมาแต่ออกบารายเลยพี่น้องน้อยชอบคนแกงฉันเอาไม้ในรอบสองเดือนนี่โอ้ยตอนนี้เก็บขลังนีเทียม นี่เด uh, okay. huh ่นอกิมาพี่น้องเอ้ชิเปิดด้วนี่ตัวนี้เดนี่เดนนถึงเวัสดีนั่นเอกาทีมงานเางานเ็ดปวดไห้นี่โอ้โหโคนปวกเสือมันเยเฮ้ยนี่ีเสือมันเสียออย่นเนี่ย กินเอาเสื i̇şte ้ออ so ันใหม่เบิ้งนี้กินเอาหน้าก็ออกเนาะหน้าก็ออกโอ้จะลามไปแถวคันหัวนี่แหละนี่นี่มันยังบุหินมันมันเพลิอเลเนาะกำลังเชี่ยออกเลยก็ในหนึ่บ้านเลยไม่ทราบหนี่จอะมึงตอนนี้เขาทีพ่นได้นี่มี โอ้ยไรพี่น้องเลยจวดจวดจี่น้อโอ้ยมาข้าวโพดนี่มาพี่น้องเอ้เออดอกมเฮ็ดาพดเฮ็ดตันี้เออมานแถอวะมาลีมันนี่มาซับยาเราไในเฮ็ดเจ้าเฮ็ดพได้เ็ดเจ้าเจ้าอึ๊บเจ้าพี่น้องเ เก่นไงกันอย่างนี้โอ้ยไปปักไปปักไปปัก,ปกคนคนปักคนคนมาคนมาคนนะมาเนี่ยมาแถมอาตุยก่อนขอเขาสีเห็นเข <c oughs> าสีเห็นปักดังบันเดในพี่น้องเลยคนสีเห็นคนสีเห็นอันนี้เป็นพนปวกมันมีเสื้อมันก็เลยออก ลังบันบานเลยโอ้กำลังขึ้นเลยนี่จวดนี่พี่น้องคักกะลินพี่เราเนาะเบิ้งเบิ้งนี่เด้งหน่อยเด้งเด้งเด้งนี่นี่เบิ้งนี่นี่นี่โดอ้โดดง่ายอย่างนี้นี่จวดเลยพี่เราหน่อยปวดดับนี่นี่

สีนิดหน้องเฮ้ยนี่ก็ะเมีนนี่มันก็ขึ้นไป็นสีเลยได้พี่นอ้องเอ้ยเห็ดปวกมาังมาเห็ดปวกในรอบสองเดือนเคยลงอีกเสือหนึ่งเนาะเก็บเห็ดปวกอันนี้ไ้ตั้งใจมาหานี่มันเห็นนี่ทรายมัน,นทั้งป่าไหม,มทั้งป่าพอเห็ดพอเอาอันนี้กินแกงเห็ดเฉยในรอบสองเดือนเรา,าได้กินแกงเห็ด มันกำลังโผล่กันนะกำลังโผล่ขึ้นเลยนี่ๆน้องพี่น้องนี่ออกแล้วออกอีกแล้วเห็ดนี่ไปที่ไหนไพ่ปากวันนี้จะสมญาตเล่นจะสมญาเจ้าสิมญาอตจะปาดอ๋องนนี้หลายเติบในพองพอแกงอยู่ได้นี่ หาบวดไหมฝากเขาทิ้เป็นตะกร้อมาได้หาดงหาหา้นมห่มตาลใส่้นตาลนี่ยังมีอีกแล้มีห้ชิดนี่หกนี่บวดอรบบนี้นะไม่บวดอะไร

โอ้พี่น้องเอเย้ยกินให้ปวดอีกแล้วนี่เบิ่งพีน่น้องนี่นี่พี่น้องนี่น,นี่มันกำลังขึ้นมานี่ยกำลังขึ้นมานี่ยเอาเลยตอนเย็นพอดีเนาะอืตอนเย็นขึ้นมาอยากคน,นหเห็นก่อนเอาก่อน พกไวแต่เศร้าทีพกไวแต่เศร้ามาับเราแต่เศร้าพกไวเป็นคนเห็นน้องสามมาเศร้าตัวมันไหมเอาอันนี้เฮ็ดงเม่นบ่ฮะเเนาะเม่นมีช่วกมีปลออทางนาใดอันนี้งานกน ด้ยลุกคับไอ้นี่ดิหนนี่นะกระพุ่นน้ากระพุ่นพี่น้องเยกินเกงเห็ดกแล้วนี่ออออเสือมันขึ้นมานี่พี่น้องเสือมันเสือเห็ดโคนโคนธรรมชาติอือคนธรรมชาติไ่ได้ปลุกเลยฮะนี่ตกใหม่ขึ้นเก่าที่นหนาขึ้นใหม่เสืออีได้นิ่บบนี้ เรียกอะไรเต๋อเลยเลายเต๋อเป็นลายเต๋อลายเต๋อพี่น้องเลยนี่นี่นี่ยลายเต๋อมือลายเต๋อเยอเอากใต้ต้นหมักตานพี่น้องมาซับเรามาเศร้านี่ซับไปซสมาเห็นเห็ดปลวกออกในเราสองเรือมาเลยเก็บเห็ดปลวกเนาะเคยเก็บไปเท่าหนึ่งเลยเลยเถียงไพักลี้เก็บสวนได้บับลายหนึ่งอันนี้บุคคลได้ลายปันไดแต่อย่างหน่อยก็ยังได้กินเนาะ มันแฉบเลยพี่น้องเยของธรรมชาตนายยินี่แสบกว่าเขาปลูกีิหาคิดยากขายกับคายแพงกแบบเขาเกิดแบบเขามีขายในเงินหลายในเงินเป็นเศนพู้น่ะทำมดาลเลยทำไปขายทำมันลายหาไม่ใช่ได้พี่น้องเยไม่บ่งคือ,อคือสิเบิร์นน่ะแหละเบิร์ นี่ก็นี่นี่นี่ชิ้นนี่บมเนวะน่ะนนีมนอ็นทีหีดหน่อยบุ๋มเนเลยเนาะอันนี้บุ๋มเนนีเนาะอออย่อต่พังนี่บ่อ่อต่พังเดียวนี่บ่มาีสิบทมาตีดันเลยดไมรู้เท่าไหร่โอ้คำยปร เอาลีพ uh, hmm. ี่น้อยมาชิได้วยนี่เห็ดปว๋กฮะนี่ที่ชิ้นนี้นี่นี่นี่พี่น้องหางกระพุนนี่นี่ชิได้วยพี่น้องเยนี่หน้าตาเห็ดปวกพี่น้องเห็ดโคนเห็ดโคนตี่แถวนี้โอ้โนี่นี่ วอสจะเต็มกระตาบเต็มเนาะนี่คนกระตาบเนี่ยไี่โอ้นี่กำลังสำลุกคาบพี่น้อยนี่กำลังแกงแซ่บเลยแกงเลยนี่นี่โอ้หักอันนี้นี่นี่กำลังผลกำลังพลนี่นี่เรียบซับเลยซับแล้วซับเลยเสื่อมเสียงมแรงมาาอ่อยนี่เด ยมมังไม่แรงมากอ,อย่างนีกนั่นแหละพี่น้องเลยเมื่อละละเบิง่งถ้าผมได้เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเลยเพื่อจะได้เพ็ดปวกเดี๋ยวจะถ่ายเพ็ดปวกให้เบิง่งเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องกับบอยเอ็นานาบ๊ายบายพี่น้องอ่ะบ๊ายบายหนึองก๊วยนะทีมงานทีมงานแกถูกป,ปวกบ๊ายบายหนึองก๊วย <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้อง Sebaik ini